สวัสดีครับ พบกับผมอาจารย์มุ้ยหูทิพย์ สื่อผ่านล่างเดินทางผ่านจิต ลิขิตมหัศจรรย์ สิ่งที่เรียกกันว่าเมตตาบารมี จากองค์สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือแม้กระทั่งว่าการไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนาและรายการ S5 ต้องบอกเลยว่าช่วงที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้พบหน้าแต่สิ่งสำคัญอาจารย์ไม่ได้จากคุณผู้ชมไปไหนอาจารย์ขอแนะนำความเป็นมงคลเพื่อให้ทุกคนได้รับสัมผัสที่เป็นดี สิ่งที่เป็นมงคลย่อมเกิดกับคุณผู้ชมทุกท่านเพียงแค่เปิดชมรายการ S5 แห่งนี้และวันนี้อีกหนึ่งสถานที่ที่อาจารย์เชื่อว่าหลายคนมีความรู้สึกอยากจะรู้อยากจะสัมผัส และต้องบอกเลยว่าในช่วงนี้เป็นกระแสที่ดีมากซึ่งเป็นกระแสโด่งดังไปทั่วประเทศหรืออาจจะมองได้ว่าไปทั่วโลกเลยก็ได้เราหนีไปไม่พ้นนั่นก็คือเรื่องของไอ้ไข่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าประวัติความเป็นมาทุกคนอาจจะได้รับรู้ข้อมูลหรือทุกคนอาจจะได้รับรู้เรื่องราวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเจริญเติบโตการเดินทางแสวงบุญหรือแม้กระทั่งว่าทุกคนอาจจะรู้ในเรื่องของความเชื่อความศรัทธาแต่วันนี้อาจารย์อยู่ที่วัดจันทราวาสจังหวัดเพชรบุรีซึ่งวัดแห่งนี้เป็นอีกหนึ่งสถานที่สำคัญที่อาจารย์มีความเชื่อและความศรัทธาในเรื่องของการไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนา และประวัติไอ้ไข่ณวัดจันทราวาสแห่งนี้เดี๋ยวอาจารย์จะเล่าให้คุณผู้ชมทุกท่านได้รับฟังว่าความศักดิ์สิทธิ์ทำไมอาจารย์มุ้ยหูทิพย์จึงต้องพาทุกคนมารู้จักเจ้าไข่ของวัดจันทราวาสหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่เป็นสิ่งสำคัญในการบูชาไอ้ไข่ ซึ่งต้องบอกเลยว่าณวัดจันทราวาสตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีแห่งนี้มีความเชื่อความศรัทธาไอ้ไข่เช่นเดียวกันแต่สถานที่แห่งนี้ได้เรียกไอ้ไข่ว่าเจ้าไข่ของวัดจันทราวาส และสิ่งที่อาจารย์อยากให้ทุกคนได้รับรู้นั่นก็คือความเป็นมงคล เจ้าไข่แห่งวัดจันทราวาสก็มีความเชื่อความศรัทธาเฉกเช่นเดียวกับไอ้ไข่แห่งวัดเจดีย์ประวัติความเป็นมาต้องกราบขอบพระคุณทางสื่อมวลชนทุกท่านที่ให้ความเชื่อให้ความศรัทธาและได้รับรู้ว่าเจ้าอาวาสวัดจันทราวาสแห่งนี้ได้มีความศรัทธาแห่งองค์เจ้าไข่และนำเจ้าไข่มาประดิษฐานไว้ณที่แห่งนี้ให้คนได้กราบไหว้ขอพรบารมีอาจารย์คงไม่ต้องเล่าให้ฟังถึงเรื่องประวัติความเป็นมาว่าเจ้าไข่มีความเป็นมาอย่างไรแต่วันนี้อาจารย์จะมาเล่าให้ทุกคนได้รู้ว่า ความศรัทธาที่เป็นมงคล ความเชื่อที่เป็นมงคลของไอ้ไข่หรือเจ้าไข่แห่งวัดจันทราวาสนี้ มีความมงคลสำคัญนั่นก็คือ การขอพรเพียงหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อยากจะได้ อยากจะเป็น อยากจะมี เพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนา และต้องบอกเลยว่า สถานที่แห่งนี้เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ วัดจันทราวาสแห่งนี้ ตั้งอยู่ติดริมแม่น้ำเพชรบุรี และใกล้เคียงกับวังบ้านปืน ต้องบอกเลยว่าหลายคนที่เคยมาจังหวัดเพชรบุรี อาจจะยังไม่คุ้นเคย หรืออาจจะยังไม่รู้จักวัดจันทราวาส เพียงแค่คุณผู้ชม หรือคนที่เกิดความศรัทธา กดเข้าไปใน Google Map พิมพ์ว่าวัดจันทราวาส Google Map จะพาคุณผู้ชม หรือคนที่ศรัทธามาณสถานที่แห่งนี้ ความเป็นมงคลไม่ใช่มีเพียงแค่ไอ้ไข่ เพราะความเป็นมงคลมีทั้งองค์พระประธานนั่นก็คือ พระพุทธนิมิต ซึ่งเป็นพระประธานประจำพระอุโบสถ ให้การกราบไหว้สักการะที่เป็นดี ความเป็นมงคลเกิดขึ้นทันจิตทันใจกับคุณผู้ชมแน่นอนครับ ในส่วนของเจ้าไข่แห่งวัดจันทราวาสแห่งนี้หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่ตัวอาจารย์เองได้รับนั่นก็คือ ความเชื่อและความศรัทธา ตัวอาจารย์เองได้เคยมาสถานที่แห่งนี้เพียงครั้งเดียว แต่จิตใจที่อาจารย์ได้มอบให้กับองค์เจ้าไข่นั้นมีมากล้น จนทำให้ว่าเจ้าไข่ไปบอกในนิมิต ไปแนะนำในสิ่งที่เป็นมงคล จนถึงการพิธีที่เป็นมงคล ณสถานที่แห่งนี้ หลายคนอาจจะงงว่า แล้วเราจะขอพรอย่างไร จะทำยังไงเพื่อให้เกิดความสำเร็จไม่ต้องห่วงครับ วันนี้อาจารย์มุ้ยหูทิพย์มาแล้ว เราจะมาแนะนำให้คุณผู้ชมได้รู้ว่าทำไมเราต้องไหว้เจ้าไข่เพื่อให้เกิดความเป็นมงคล และทำไมความเชื่อความศรัทธาขององค์เจ้าไข่หรือองค์ไอ้ไข่นั้น มีความเชื่อความศรัทธาไปทั่วประเทศ ต้องบอกเลยว่าตอนนี้อาจจะไม่ใช่แค่ทั่วประเทศแล้ว โด่งดังไปทั่วโลก อาจารย์พูดอยู่นะขณะนี้นี่ต้องบอกเลยว่าขนยังลุกเลย วันนี้ที่อาจารย์มาอาจจะดูว่าทำไมอาจารย์ต้องมาในช่วงกลางคืน จริงๆแล้วอาจารย์อยากจะให้ทุกคนได้เห็นว่าเวลาเราจะไหว้ขอพรนั้น ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องไหว้ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเย็น เรามีความศรัทธาถ้าสถานที่แห่งนั้น เปิดให้เราได้กราบสักการะ เปิดให้เราได้ขอพร เราสามารถมาสักการะท่านได้ตลอดเวลา เพราะความเชื่อเวลาแห่งการเป็นมงคลของแต่ละคนไม่เหมือนกัน คุณอาจจะมีความเป็นมงคลในช่วงเวลากลางคืน คุณก็สามารถมาไหว้ในเวลากลางคืนได้ เพราะบรรยากาศเดี๋ยวอาจารย์จะเก็บบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้า ช่วงสาย ช่วงบ่าย ช่วงเย็น ให้กับคุณผู้ชมได้รู้ว่าการขอพรที่เป็นดีไหว้พระให้ถูกที่ทำพิธีให้ถูกทางให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนานั้นเป็นได้กับทุกท่านกับทุกเวลาเพียงแค่ว่ามีศรัทธามีความเป็นมงคลให้บังเกิดที่เป็นดีแล้วคุณผู้ชมจะได้รับรู้จะได้รับทราบในผลบุญที่อุทิศให้กับองค์เจ้าไข่เช่นเดียวกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าการไหว้ขอพรกับองค์เจ้าไข่นั้นอาจารย์จะมีมงคลอะไรให้บ้างและวันนี้ต้องบอกเลยว่าอาจารย์มีบุคคลพิเศษที่อาจารย์จะมามอบความเป็นมงคลให้กับเขามงคลในที่นี้ทุกคนทำได้อาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับทุกคนด้วยครับ แล้วเดี๋ยวเราไปพบกันกับผู้ที่มีจิตศรัทธาในการบูชาองค์เจ้าไข่กันนะครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์มุ้ย
สวัสดีครับ
ยินดีมากๆเลยนะคะที่วันนี้อาจารย์จะพามาให้เรียนรู้กับเจ้าไข่นะคะ
ใช่จริงๆต้องบอกพี่มุกอย่างนี้เลยว่าพี่มุกเป็นหนึ่งคนที่มีความเชื่อ
ค่ะ ค่ะ
ความศรัทธาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ ค่ะใช่
องค์เทวรูปองค์พระแต่จริงๆต้องอาจารย์จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ด้วยความที่อาจารย์ได้รู้จักกับพี่มุก
ใช่ค่ะ ค่ะ
อาจารย์จึงเชื่อว่าสิ่งที่มีมงคลเราสามารถกราบไหว้ได้เพียงแค่ว่าเราต้องรู้ว่าองค์นั้นคือใครและเราจะกราบไหว้ยังไงอย่างเช่นวันนี้
ค่ะ อ๋อ อ๋อค่ะ ค่ะ
เราอยู่กันที่วัดจันทราวาสนะครับจังหวัดเพชรบุรี
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์เชื่อว่าตัวพี่มุกก็อยากรู้
อยากรู้ค่ะเพราะว่าเคยได้ยินมาแต่ก็ยังไม่ทราบว่าคืออะไรอย่างเงี้ยอยากให้อาจารย์ช่วยบอกเลยค่ะ
นั่น จริงๆต้องเล่าให้พี่มุกฟังอย่างนี้ว่าองค์เจ้าไข่หรือองค์ไอ้ไข่หรือใครเรียกตาไข่
อ่าฮะ
อ้ายไข่บาวไข่โอ้มีชื่อเยอะแยะมากมายแต่วันนี้ณสถานที่แห่งนี้ก็คือวัดจันทราวาสสิ่งที่อาจารย์จะเล่าให้ฟังนั่นก็คือความเป็นมงคลหนึ่งอย่าง
อ่าฮะ ค่ะ ใช่ ค่ะ
ก็คือเรื่องของเจ้าไข่
ค่ะ
เจ้าไข่มีความเป็นมงคลอย่างนี้หืลายคนบอกว่าการขอพรให้เกิดความเป็นมงคลที่เขาเรียกกันว่าขอได้ไหว้รับนั่นก็คือการขอพรให้เกิดความสำเร็จหรือเรื่องของโชคลาภวาสนาบารมีแต่สำหรับวันนี้อาจารย์จะบอกในเรื่องของความศรัทธาที่ถูกต้อง
อ ม อืม อืม ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อย่างเช่นที่เราเห็นอยู่ด้านหลังนั่นก็คือองค์เจ้าไข่ของวัดจันทราวาส
ค่ะ ค่ะ
พี่มุกรู้ไหมครับว่าเจ้าไข่ที่มาอยู่ที่เนี่ยจริงๆแล้วท่านก็คือเทวดา
อ๋อ
ที่องค์เจ้าวาดได้เชิญองค์เจ้าไข่มา
อ๋อ
ประดิษฐานทำพิธีบวงสรวง
อ๋อ
อัญเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์โดยใช้สรรพนามชื่อนั่นก็คือเจ้าไข่
เจ้าไข่
มาเป็นสถานที่มาไว้ในสถานที่แห่งนี้
อ๋อค่ะ
คนต่างถิ่นต่างที่ที่เคยได้มากราบไหว้ขอพรก็มีความเชื่อความศรัทธาเช่นเดียวกับพี่มุก
อื ม
พอมาไหว้มากราบไหว้ขอพรมาขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในเรื่องของบารมีโชคลาภวาสนาหรือแม้กระทั่งเรื่องของตัวเลขก็ได้รับความสำเร็จ
โชคลาภวาสนา อ๋อเหรอคะอ๋อ
พอได้รับความสำเร็จเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ทุกคนก็ลาภสักการะต่างๆก็เอามาถวาย
อืม
เจ้าไข่ณสถานที่แห่งนี้อาจารย์ให้มองอย่างนี้ว่า
ค่ะ
อาจารย์ให้ทุกท่านมององค์เจ้าไข่ที่เราขอพรเนี่ยท่านคือเทวดาหรือท่านคือปู่โสมเฝ้าทรัพย์ท่านคือสิ่งที่
ค่ะ อืม
เป็นมงคลพร้อมกับการประทานพรให้เกิดความสำเร็จอย่างเช่นวันนี้ในหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างอาจารย์อยากจะให้พี่มุกคิดไว้
อ๋อ ค่ะ
อย่างบางทีพี่มุกอาจจะคิดว่าอาจารย์แล้วเราจะขอพรในเรื่องอะไรอันเนี้ยก็เป็นเรื่องที่ดี
ใช่ ค่ะใช่ ใช่ค่ะขอเรื่องอะไรแล้วก็ต้องว่ายังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่มุกก็ไม่ทราบอยาก
จริงๆอันเนี้ยดีมากเลยนะครับเพราะว่าเราจะได้รู้ในสิ่งที่เป็นมงคลเราจะได้รู้ว่าการไหว้ให้ถูกที่
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ทำพิธีให้ถูกทางเพื่อให้เกิดความสำเร็จอย่างพี่มุกเนี่ย
อ่าค่ะ โอ้ขอบคุณมากเลยค่ะ
เราก็ไปหลายๆที่นะเพราะว่าก่อนที่จะเข้ามาในรายการเราก็ได้ฟังอยู่ว่าพี่มุกก็เคยไปกราบไหว้ในสถานที่แห่งนั้นเราไปกราบไหว้ในสถานที่แห่งนี้
ใช่ ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จริงๆแล้วอาจารย์จะเล่าให้ฟังอย่างนี้ว่าเราเชื่อมั่นเราศรัทธาในที่ไหนเราไหว้ในที่นั้นได้
อ๋อที่ไหนก็ได้
ไม่จำเป็นว่าเราจะต้องเดินทางไปถึงที่วัดเจดีย์ของไอ้ไข่เพียงอย่างเดียว
อ่า ค่ะใช่ใช่
ตอนนี้อาจารย์เชื่อว่าทุกคนก็รู้กันเป็นอย่างดีว่า
ใช่ พี่มุกก็สงสัยนะว่าทำไมมีตั้งหลายวัดแล้วทำไมต้องไหว้ที่ไหนจะต้องอะไรยังไงอย่างเงี้ยพี่มุกก็ยังสงสัยเหมือนกันนะ
จริงๆเนี่ยหลายคนถามอาจารย์มาเยอะมากอาจารย์ทำไมไม่จัดทริปทัวร์ไปหาไอ้ไข่ที่นั่นเลย
ค่ะ อ๋อใช่ไหมคะ
อาจารย์ที่วัดที่ปทุมก็มีวัดที่จังหวัดนนท์ก็มีแล้วเราจะไหว้ยังไงจริงๆอาจารย์ให้ยึดถืออย่างนี้ยึดถือหลักของตัวเราเอง
อืม อืม
สำคัญเลยก็คือความศรัทธา
ค่ะ
เรามีความศรัทธาไม่ว่าไอ้ไข่จะอยู่ที่วัดเจดีย์
อ๋อ ได้หมด
ที่สิชนที่นครศรีธรรมราชเราขอพรบารมีท่านก็มาอธิษฐานเอามาประทานพรให้กับเราได้แน่นอนนะครับ
ค่ะ อ๋อ ค่ะ อธิษฐานจิต อธิษฐานจิตได้ ค่ะ
เพียงแค่ว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อาจารย์บอกไว้และย้ำไว้ในทุกๆครั้งว่าการขอพรจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราต้องมีความรู้ก่อนหนึ่งเราต้องรู้ว่าการเนี่ยเรามาอยู่ที่วัดจันทราวาสเนี่ยเราจะขอเรื่องอะไร
ค่ะ ใช่ <chuckles> ใช่ค่ะ
เราจะขอเรื่องความรักเหรอเราจะขอืเรื่องการงานเหรอเราจะขอเรื่องการเงินหรือเราขอได้ทั้งหมดเลยอาจารย์ต้องบอกเลยว่าที่นี่วัดจันทราวาส
อ ม ค่ะ
มีชื่อเสียง
อ๋อ
แต่หลายคนอาจจะยังไม่รู้จักอาจารย์วัดอยู่ตรงไหนวัดจันทราวาสเนี่ยจริงๆแล้วในแรกเริ่มเดิมทีเลย
ค่ะ
เราเดินทางได้ทางเรือนะเพราะวัดจันทราวาสเนี่ยติดแม่น้ำเพชรบุรี
อืมอ๋อเหรอ อ๋อ
แม่น้ำเพชรบุรีเป็นอีกแม่น้ำสายหลักสำคัญ
อืม
ก่อนที่จะไหลลงสู่ปากแม่น้ำนะครับ
อ๋อ
ก็อาจารย์ก็เลยมีความเชื่อว่าที่อาจารย์ได้รับรู้มาเป็นความเชื่อตั้งแต่สมัยโบราณมาแล้วว่าเขาบอกว่าวัดที่อยู่ใกล้ริมน้ำเนี่ยจะมีความเชื่อหนึ่งอย่างนั่นก็คือความเชื่อเรื่องสิ่งศักดิ์สิทธิ์
ค่ะ อ๋อ
ความเชื่อเรื่องความเป็นมงคล
ค่ะ
ความเชื่อเรื่องของการขอพรต่างๆและวันืนี้นั่นก็คือสิ่งสำคัญที่เราจะได้รับรู้ว่าการขอพรให้เกิดความศักดิ์สิทธิ์จากกับองค์เจ้าไข่เนี่ย
อ ม ค่ะ จ้ะ ค่ะ
จริงๆไม่ต้องขออะไรมาก
ค่ะ
ขอความสำเร็จหนึ่งอย่างเลย
ขอความสำเร็จเลยนะคะ
เรากำลังเรียนอยู่
จ้ะ
เจ้าไข่เจ้าขาวันนี้หนูมาขอเรื่องการเรียนนะเจ้าคะ
ค่ะ ค่ะ
ขอให้การเรียนของหนูสำเร็จดังปรารถนาอันนี้ก็ได้
ค่ะ วันนี้พี่มุกมาขอเรื่องการงาน
ถ้าขอเรื่องการงานเราก็อาจจะบอกว่าเจ้าไข่เจ้าขา วันนี้หนูมาด้วยหน้าที่การงานปัจจุบันและที่หนูมีหรือหนูกำลังจะไปสมัครเรียนที่นี่สมัครงานที่นี่ขอให้เกิดความสำเร็จขอให้ใครเห็นใครทักใครเห็นใครรักใครเห็นใครเมตตาแบบนี้ก็ได้
สำเร็จ อ๋ อ อืมอืม
ลาภสักการะต่างๆไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่ม
ค่ะ
น้ำไข่นกต่างๆเนี่ยมันเป็นลาภสักการะ
อ๋อ แล้วการขอเนี่ยเราจะต้องแบบว่ามีการบนไหมคะหรือว่าขอเลยได้
อันนี้เป็นคำถามที่ดีอาจารย์เชื่อว่าคุณผู้ชมก็อยากจะรู้อาจารย์
<laughs> ใช่ว่าต้องขอต้องบนไหมอะ
หนูมาแล้วหนูต้องบนไหมอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วบอกงี้เลยว่าถ้าเราได้รับความสำเร็จแล้ว
อืม อ๋อ
เราจะกลับมาหาท่านอีกครั้งหนึ่ง
อ๋อ
การกลับมาหาเราอาจจะนำเงินมาทำบุญกับวัดหรือเรากลับมาหาแล้วเราอาจจะมีข้าวของติดไม้ติดมือมาสักการะท่านก็เป็นได้
ค่ะ ค่ะค่ะ อืม ก็คือไม่ต้องกล่าวก็ได้แต่ว่าเรารู้ว่าเราก็
ใช่ ใช่ทุกอย่างเรารู้อยู่ที่ใจนะ
อ่าใช่ว่าสำเร็จ
ความสำเร็จตรงนี้อาจารย์มองว่าเป็นเรื่องของความเป็นมงคล
ค่ะ
ความเป็นมงคลที่ดีอย่างพี่มุกมาพร้อมกับความเป็นมงคลในตัวเอง
อืม ใช่
สิ่งที่เรามีความเป็นมงคลนั่นเขาเรียกว่าบุญ
ค่ะ
บุญคือชื่อของความสุขเราไม่มีอะไรติดไม้ติดมือมา
อืมอืมอืม
เราก็บุญถวายให้กับพี่ไข่ได้
อ๋อ
นะพี่ไข่เจ้าขาวันนี้หนูมีหนึ่งสิ่งที่เป็นมงคลดีนั่นคือบุญที่หนูได้แสวงบุญมาในที่ต่างๆพี่มุกก็มาถวายได้เนี่ยอันนี้มันเป็นเรื่องง่ายๆที่
อืม ค่ะ อืมอืม อ๋อ มีตั้ง
คนเราถ้าจะปฏิบัติธรรมแล้วธรรมในที่นี้ก็คือทอสระอำธรรมกับทอทงรอหันมอม้า
ค่ะ จ้ะ อืม
นั่นคือธรรมะ
ค่ะ
ทุกอย่างคือธรรมะ
อืม
ธรรมะคือธรรมชาติสิ่งที่เราได้รับรู้เราสามารถนำมาถวายท่านได้
อืม โอ้ฟังอาจารย์แล้วอุ่นเลยแบบ <laughs> อุ่นใช่ไหมมีความใช่มีความรู้สึก
นะ ฟังแล้วแนวทางไงเรา ก็จะมีแนวทางว่า
สบายใจเลยอ่ะ
เราจะไปทำยังไงอ่ย่างน้อยที่สุดเราทำด้วยความตั้งใจเราเข้าใจก่อนเมื่อเราเข้าใจเราตั้งใจแล้วเราสบายใจ
ใช ค่ะ ค่ะ อือฮึ
3อย่างนี้คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนมีความสุข
ค่ะ
และทำให้ทุกคนได้รับบุญ
อืม
นั่นก็คือก่อนที่เราจะทำเราต้องเข้าใจก่อนเนี่ยเหมือนพี่มุกถามอาจารย์เนี่ย
อืม อ่าค่ะใช่มาใช่ปรึกษาอาจารย์
อาจารย์เจ้าขาอาจารย์คะเจ้าไข่เนี่ยต้องทำยังไงนี่คือเราเข้าใจแล้ว
เออ <laughs> จ้ะ
ในขณะทำเดี๋ยว อาจารย์จะพาพี่มุกได้ทำด้วย
อ๋อได้ค่ะ
ในขณะทำเรามีความตั้งใจ
อ๋อค่ะ
ในการที่เราจะไหว้พระขอพรให้เกิดความตั้งใจเรามีเป็นดีแน่นอน
ค่ะ ได้ค่ะ
นะครับเมื่อเรามีเข้าใจตั้งใจแล้ว
อือฮึ
ทำเสร็จแล้ว
อือฮึ
เราสบายใจ
ค่ะพี่มุกมีเรื่องสงสัยอย่างหนึ่งแล้วเด็กๆอะคะสามารถมาขอพรได้ไหมคะ
อันนี้ก็เป็นเรื่องที่ดีหลายคนบอกว่าอาจารย์เนี่ยเวลาไปไหว้ไอ้ไข่ไม่ว่าจะที่ไหนก็ตามหนูกลัวเอาเด็กไปแล้วเจ้าไข่จะไปสิงเด็กแล้วกลายเป็นเหมือนข่าวอะไรอย่างนี้หรือเปล่าจริงๆต้องบอกอย่างนี้ว่า
อ่า <laughs> ค่ะ
มันเป็นมงคลนั่นคือเรื่องของความเชื่อนะครับจริงๆแล้วไอ้ไข่ไม่ได้เข้าทุกคนนะ
อืม เอาเหรอ
เด็กก็ไหว้ได้เด็กก็มาไหว้ได้หรือเราจะขอพรให้กับเด็กก็ได้ไอ้ไข่ไม่ไปสิงแน่นอนนะครับเพราะเขาเป็นเทพเป็นเทวดา
อืม อืม <laughs> เทพ อ๋อค่ะ
ที่จะขอพรให้เกิดความสำเร็จ
อืม
ให้เกิดความเป็นมงคลทันปรารถนา
อืม
และสิ่งสำคัญที่อาจารย์อยากจะสรุปให้พี่มุกฟังเลยก็คือเมื่อเราได้รับรู้ว่าเราจะไปทำการขอพรจากองค์เจ้าไข่
ค่ะ
อาจารย์ฝากไว้หนึ่งสิ่งเลยว่า เราควรมีความรู้และตั้งใจในสิ่งที่เป็นมงคลต้องอย่าลืมว่าเจ้าไข่เป็นลูกศิษย์ของหลวงปู่ทวด
ได้ค่ะ ค่ะ อ่า
หลวงปู่ทวดคือเกจิอาจารย์ที่เราได้รู้แล้วว่าท่านโด่งดังท่านมีความเชื่อ
ค่ะค่ะ อื ม
ท่านมีความศรัทธาและท่านได้ภาวนาที่เป็นดีก่อนกราบเจ้าไข่ในทุกๆครั้งกรุณาอันนี้อาจารย์ขอความกรุณาเลยนะ
อ๋อค่ะ
ไหว้หลวงปู่ทวดซะก่อน
อ๋อ
เพื่อให้ความสำเร็จบุญจากหลวงปู่ทวดเนี่ย
อ๋อ
อนุโมทนาให้กับเจ้าไข่แล้วเมื่อเรามีบุญดีเชื่อมโยงกันเป็นดีแล้วหลวงปู่ทวดประทานพรเจ้าไข่ประทานพร
อ๋อ อืม
ความสำเร็จก็เกิดขึ้นกับเราได้อย่างแน่นอน
คิดว่าหลายๆคนไม่ทราบนะคะเนี่ยอาจารย์มาแนะนำวันนี้โหดีมากเลยค่ะ
ใช่ ใช่นะครับ
ค่ะ
งั้นก็เดี๋ยวเราเตรียมตัวไป
ได้ค่ะ
ทำการสักการะไหว้องค์เจ้าไข่กัน
ได้ค่ะขอบคุณขอบคุณมากเลยค่ะ
เพื่อให้เกิดความสำเร็จทันปรารถนาแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าวิธีการไหว้บูชาองค์เจ้าไข่เพื่อให้เกิดความสำเร็จนั้นเป็นอย่างไรเดี๋ยวไปรับชมกันครับ
ได้ค่ะ ค่ะ
การไหว้เจ้าไข่หลายคนก็จะถามอาจารย์อยู่ตลอดว่าอาจารย์เจ้าไข่ไม่ใช่เทวดาเจ้าไข่ไม่ใช่พระหรือเจ้าไข่เป็นอะไรต้องจุดธูปกี่ดอกแต่อาจารย์จะเล่าให้ฟังอย่างนี้เลยว่าหลายคนถามมาเยอะอาจารย์ให้ถือเคล็ดปฏิบัติว่าการไหว้กุมารไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกุมารลักยมกุมารใดๆก็ตามให้จุดธูป2ดอก
สองใช่ไหมคะ
ใช่ครับวันนี้เราจุดธูปกัน2ดอกอ่ะพี่มุก อ่ะจุดเลยครับ อ่ะ แล้วเดี๋ยวพี่มุกเห็นใช่ไหมครับนั่นคือคาถาบูชาเจ้าไข่วัดจันทราวาสเดี๋ยวเราจะสวดพร้อมกันเลยตั้งนะโม3จบพร้อมกัน นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโล ลาภะลาภาภะวันตุเม
พระวันตุเม
อิติอิติ กุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภะวันตุเม อิติอิติกุมารไข่เจดีจะมหาเถโลลาภะลาภาภะวันตุเม
เม
อ่ะขอพรเพียงหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่อยากจะได้อยากจะเป็นอยากจะมีอย่าพูดวกไปวนมาเป็นดีจะสำเร็จโชคพันทันปรารถนาด้วย ปักได้เลยครับ จำสิ่งที่เราขอพรตรงนี้ไว้เพราะเดี๋ยว
ค่ะ
หนึ่งสิ่งที่วัดจันทราวาสมีไม่เหมือนวัดอื่นนั่นก็คือเดี๋ยวอาจารย์จะพาพี่มุกเนี่ยเห็นไหมอาจารย์พูดแล้วขนลุกเลยนะเดี๋ยวอาจารย์เนี่ยจะพาพี่มุก
อืม <laughs> ใช่ไหมคะอืม ได้ค่ะ
ไปกระซิบบอกท่านจำพรที่เราขอตรงนี้แล้วไปบอกท่านอีกทีหนึ่งเป็นเหมือนกันว่าเราย้ำให้สิ่งที่เป็นมงคลเกิดขึ้นกับเราโดยฉับพลันนะไปเลย
ได้ค่ะ ได้ ย้ำได้
พี่มุกขอได้เลยครับ เดี๋ยวหลายคนจะสงสัยแน่นอนว่า
ใช่
อาจารย์ขอพรจากตรงนั้นแล้ว
ใช่
ทำไมต้องมากระซิบอีกจริงๆเป็นความเชื่อที่ว่าการที่เราขอพรกับองค์เจ้าไข่แล้วสิ่งที่เป็นมงคลเรามาย้ำให้ท่านได้ยินอีกหลายคนเช่นเดียวกันอาจารย์มุ้ยหูทิพย์อาจารย์มีหูทิพย์อาจารย์ถึงให้มากระซิบหรือเปล่าจริงๆมันไม่ใช่เรื่องนั้นเลยตรงนี้สถานที่แห่งนี้เจ้าไข่วัดจันทราวาสเราถึงเนื้อถึงตัวท่านได้ท่านเปรียบเสมือนเทวดาท่านเปรียบเสมือนปู่โสมเฝ้าทรัพย์สิ่งที่เป็นมงคลที่เป็นบุญที่เราได้สร้างและสะสมให้เกิดกับองค์เจ้าไข่นั้นถ้าเรายิ่งมาบอกเขาเรามาจับเนื้อต้องตัวเขาเรามากระซิบบอกเขา
ค่ะ
เช่นเดียวกันเขาก็จะมีความรู้สึกเหมือนว่าเราได้เมตตาเราได้เอ็นดูเมื่อเราเมตตาเอ็นดูแล้วความที่เราจะได้เชื่อมโยงเป็นผลบุญตรงนี้แหละเรียกว่าความเชื่อและความศรัทธาจึงเกิดความสำเร็จพรบารมีที่พี่มุกได้ขอไว้อาจารย์เชื่อว่าสำเร็จโดยฉับพลัน
ค่ะ สาธุ
และเป็นมงคลที่ดีไม่ต้องห่วง
ค่ะ
ตัวอาจารย์เองมีความเชื่อและความศรัทธากับเจ้าไข่วัดจันทราวาสมากอาจารย์เชื่อว่าหลายคนที่ได้มากราบไหว้เจ้าไข่แห่งวัดจันทราวาสนี้จะได้รับความสำเร็จจะได้รับพรที่เป็นดีด้วย
ค่ะขอบคุณมาก
นะครับเดี๋ยวเราไปคุยกันด้านหน้านะครับเดี๋ยวเผื่อพี่มุกมีอะไรอยากจะถามเพิ่มเติมเราจะได้รู้ว่าหนึ่งสิ่งหนึ่งอย่างที่
ได้ค่ะ
ความเป็นมงคลของเจ้าไข่นั้นมันมีความเชื่อยังไงจริงๆต้องอย่างนี้เลยว่าความเชื่อความศรัทธา
ค่ะ
เราไม่ต้องกลัวหลายคนบอกว่าอาจารย์ถ้าหนูไหว้โอ้ยเนี่ยอาจารย์พูดแล้วยังขนลุกอยู่ตลอดเวลา
ค่ะ เออใช่ไหมคะอืม
ความเชื่อและความศรัทธามันอาจจะทำให้เป็นความกลัวหลายคนบอกว่าอาจารย์เวลาไหว้แล้วมันจะมี
ใช่
feedback มีเอฟเฟกต์กลับมาหรือเปล่าว่าไหว้แล้วจะไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อาจารย์พูดรู้ใจพี่เลยเหมือนพี่คิดอย่างนั้นอา
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวเพราะความกลัวคือสิ่งที่เราสร้างขึ้นแต่สิ่งที่เป็นดีที่สุดเมื่อเรามีบุญที่เป็นดีความเป็นมงคลที่เป็นดีแล้วนั่นแหละคือความสำเร็จมีอะไรจะถามเพิ่มเติมอีกไหมก่อนที่เราจะ
ใช่ อืม
ไปขอพรอย่างจริงจัง
อ๋อ ก็คืออยากถามว่าที่เขาบอกว่า ถ้าเราได้รับ ไอ้ไข่อะค่ะไปที่บ้านแล้วอะเราต้องดูแลยังไงอะคะ
จริงๆต้องบอกอย่างนี้เลยว่า
เพราะว่าบางคนอาจจะไม่กล้ารับ
อ่ะ ใช่เพราะว่าหลายคนบอกว่าถ้าเอากุมารไปบูชาแล้วจะต้องทำอย่างไรจะต้องทำจริงๆ
ไป อ่าค่ะ อ่า
เราไม่ต้องถวายข้าวถวายน้ำเขานะ
อื ม
อันนั้นเป็นความเชื่อเป็นลาภสักการะ
อ๋อ
เราสามารถถวายบุญหรือเราสามารถให้เขากินพร้อมกับเราได้หรือร่วมบุญรับบุญพร้อมกับเราได้อันนี้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเราสามารถบูชาเจ้าไข่หรือกุมารต่างๆได้ทุกคนเพียงแค่ว่าเมื่อเราบูชาแล้วเราดูแลถวายบุญเขาดีแล้วหรือยังถ้าเราถวายบุญเขาดีแล้วเราปฏิบัติดีปฏิบัติชอบกับเขาแล้วความสำเร็จเกิดขึ้นกับทุกคนแน่นอน
อืม ค่ะแล้วขอถามนิดนึงค่ะว่าถ้าเรารับเขารับไอ้ไข่ไปเนี่ยเราจะไปคุยไปตั้งที่ตรงไหนอะคะหรือว่าตั้งกับพระได้เลย
จริงๆอ่ะ จริงๆจริงๆไม่เราไม่ตั้งกับพระจริงๆอ่ะส่วนใหญ่นะเขาจะตั้งกับโต๊ะทำงานเขาจะตั้งกับสถานที่ที่เราเห็นประจำรู้ประจำ
อืม อ๋อ อ๋อ อืม
นั่นจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุด
โห
และอาจารย์ฝากไว้อีกนิดนึงว่าหลายคนพอมีแล้วพอเกิดความที่เราตอนรักอ่ะเราก็ดูแลอย่างดี
อ๋อ
พอเบื่อแล้วเราก็ทิ้งขว้างๆไม่ดูแลอันเนี้ยอาจารย์ฝากไว้เลยนะ
อืม อืม
อย่าทำแบบนั้น
อืม ค่ะค่ะ
ถ้าเราเบื่อแล้วเราไม่ทำแล้วเราลองเอาให้กับบุคคลที่เขาจะไปดูแลได้
ที่ อ๋อนะคะ
หรือเราฝากไปเป็นบุญไปอย่าไปวางใต้ต้นโพหรืออย่าไปทิ้งไปขว้างไม่ดีไม่ดีอาจารย์ไม่แนะนำ
อ๋อค่ะค่ะ ขอถามอีกนิดได้ไหมคะสมมติถ้าพี่มุกแบบว่าบูชาอย่างอื่นอยู่เนี่ยเทพอย่างอื่นอยู่ก็สามารถ
ได้หมดได้หมด
คือได้หมดเพราะไม่เป็นอะไร
ความเชื่อความศรัทธาเราเป็นมนุษย์ที่อยู่ในธรรมอยู่ในธรรมในที่นี้ก็คือธรรมะธรรมะก็คือธรรมชาติเราสามารถบูชาดูแลเทพเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์เพียงแค่ว่าเรามีความเชื่อมั่นความศรัทธา
อืม
อย่างงมงายแค่นั้นเป็นดี
ค่ะอย่างงมงาย
นะครับโอเควันนี้ก็
ค่ะโอ้ยขอบคุณ
ข้อมูลดีๆสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับทุกคนสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับพี่มุกนะครับสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับคุณผู้ชมในรายการ
ขอบคุณมาก
S5 แห่งนี้และอาจารย์เชื่อว่าข้อมูลดีๆเรื่องราวดีๆกิจกรรมดีๆอาจารย์จะนำมาฝากให้กับคุณผู้ชมอาจารย์ขอฝากวัดจันทราวาสตำบลท่าราบอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรีถ้าท่านใดผ่านไปผ่านมาของจังหวัดเพชรบุรีแวะเข้ามาในเมืองมาไหว้เจ้าไข่มาบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือมากราบสักการะท่านเจ้าอาวาสอาจารย์เชื่อว่าความสำเร็จจะเกิดขึ้นกับทุกคนด้วยวันนี้อาจารย์ขอฝากคติเตือนใจไว้ว่าสิ่งที่เป็นมงคลเราสามารถปฏิบัติได้เป็นดีเราสามารถกระทำได้ด้วยตัวเองสวดมนต์เราทำได้ด้วยตัวเองนั่งสมาธิเราทำได้ด้วยตัวเองเมื่อทำแล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ท่านจะคุ้มครองดูแลเราเป็นดีสืบไปในเบื้องหน้าวันนี้อาจารย์และพี่มุกต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วพบกับรายการ S5 ในครั้งต่อไปได้สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณครับ